อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
อ่าป หก นะคะ วันนี้ใช้หนังสือ Tahun enam เล่มหกมีเลขหกอยู่ด้านหน้านะคะ วันนี้มีแบบฝึกหัดมาให้ทำนะคะ ในหน้าที่ สิบเอ็ด อ่าเดี๋ยวเราดูแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ อ่าดูภาพนะคะ ดูภาพคำศัพท์คุณครูขึ้นให้บนกระดาน เดี๋ยวเรามาคำศัพท์กันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอ่านตามนะคะคำศัพท์ sampai
Sampai,
Sampai
sampai,
Mengejar
mengejar,
Mengejar
mengejar,
Menyambut
menyambut,
Menyambut
menyambut,
Gembira
gembira,
Gembira
gembira,
Tersenyum
tersenyum,
Tersenyum อ่ะมาดูความหมาย
tersenyum,
Sampai แปลว่า
มาถึง
มาถึงนะคะ Sampai แปลว่า
มาถึง
อ่ามาถึง Mengejar แปลว่า
ไล่
อ่าไล่หรือว่าตามนะคะ
ตาม
ไล่ตามนะคะ Menyambut แปลว่า
ยินดีต้อนรับ
อ่ายินดีต้อนรับ Gembira
มีความสุข
มีความสุข Tersenyum
ยิ้ม
อ่ายิ้มนะคะ นี่คือตัวเลือกห้าข้อนะคะ เดี๋ยวมาดูในตารางด้านล่าง Siapa แปลว่าใคร แสดงว่าช่องด้านหน้าเป็นบุคคล เป็นคนหมดเลยนะคะ Buat apa หรือ activity กิจกรรมที่เขาทำ ซึ่งให้เรานำตัวเลือกลงไปเติมนะคะ ช่องหลังสุด object ก็คือกรรม สิ่งที่เขากระทำนะคะ เดี๋ยวมาดูข้อที่หนึ่ง Keluar Aina ครอบครัวของไอนาอ่าครอบครัวของไอนา จุดจุดจุด di kampung ที่หมู่บ้าน ครอบครัวของไอนาเนี่ยเขามาเยี่ยมคุณปู่คุณย่าเขาจะต้องเป็นยังไงคะ
มาถึง
มาถึงอ่ามาถึงภาษามาลายูคือ
Sampai.
Sampai อ่าครอบครัวของไอนามาถึงที่หมู่บ้าน ซึ่งครอบครัวของไอนาเนี่ยมาเยี่ยมคุณปู่คุณย่านั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สอง
Ali dan
อ่าอาลี dan ไอนา คนไหนอาลีกับไอนา
มีเสื้อม่วงกับเสื้อสีเหลือง
อ่าเสื้อสีม่วงกับเสื้อสีเหลือง เด็กสองคนผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ จุดจุดจุด Datuk Datuk ก็คือคุณปู่เขาเป็นยังไงกับคุณปู่
มีความสุขไล่ตาม
ฮะ อ่าวิ่งไล่กันมาเลย ไล่วิ่งไล่ตามกันมาเลยนะคะ เพื่อที่จะมาหาใครอ่ามาห ใคร เดี๋ยวดูข้อต่อไป ตอบเป็นภาษามาลายูนะคะ ด้วยปากกาสีน้ำเงินนะ ดำก็ได้นะคะ ดำก็ได้ อย่าสีแดงแล้วกัน ต่อไปข้อที่สามดาตู้คุณปู ใส่เสื้อสีอะไรเอ่ยคุณปู
สีม่วง
สีม่วงนั่นคือคุณปูนะคะ จุดจุดจุด
อันนี้
อาลี dan ไอนาเป็นยังไงเอ่ย เออ ยื่นมืออ้าอยู่นะคะ แสดงว่า
ยินดี
ยินดีต้อนรับนะคะ ยื่นมือรับหลานทั้งสองคนอยู่ ยินดีต้อนรับนะคะ ดีใจที่หลานมาเยี่ยม อ่า ข้อที่สี่เนเน่คุณ
คุณย่า
คุณยายนะคะ ใส่เสื้อสีอะไรคุณยาย สีชมพูนะคะ คุณยายเสื้อสีชมพู จุดจุดจุด melihat อาลี dan
ไอ
ไอนาดู อ่า ดูอาลีแล้วก็ไอนาอยู่ เป็นยังไงคะ มีความสุขภาษามาลายูคือ
Gembira.
Gembira มีความสุขเมื่อดูหลานของเขาทั้งสองคน อาลีกับไอนานะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า Ibu ใคร Ibu
แม่
อ้าวคุณแม่ ใส่เสื้อสีอะไร
สีชมพู
ชมพูอ่อนๆ มีจุดๆนะคะ ยืนอยู่ที่ข้างรถ นั่นคือคุณแม่ จุดๆๆ มีความสุข เป็นยังไงคะ
ยิ้ม
อ่า คำศัพท์คำนี้อยู่ที่ต้นไม้ อ่า ไม่ได้ใส่ที่ขั้นข้อความมาให้เห็นไหม ซ่อนอยู่ในต้นไม้ Tersenyum เห็นไหมคะในในรูปของเรา อ่า tersenyum คุณแม่ยิ้มมีความสุข นั่นคือแบบฝึกหัดห้าข้อนะคะสำหรับป .หก วันนี้ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์